ไปแล้วเราไปหาแล้ว รู้สึกยังไงบ้างกับการที่มาเจอร้านที่ถูกใจ
รู้สึกปลื้มปิติมากเลย อันนี้สวยมากเลยอ่ะ
แกมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป one day trip กับพีทและแพรค่ะ ซึ่งสถานที่แรกที่พวกเราจะไปเนี่ยก็คือประตูน้ำก่อนที่จะไปเราตอนนี้เราอยู่ที่
ประตูน้ำ ดีโอสยามนะคะ ตรงนี้เป็นจุดนัดพบของเรากันนั่นเองว่าเราจะมาอยู่ที่นี่กัน
มากินข้าวเฉยๆแล้วก็จะไปประตูน้ำด้วยวิธีการเรียบโบ
โห
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปกัน
เดี๋ยวไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่ชั้น3ตอนนี้นะคะเราก็ถึง
ประตูน้ำแล้ว
ประตูน้ำแล้วตลาดประตูน้ำเนาะก็คือจะมา
คือถ้าสังเกตอ่ะมันส่วนมากจะมีแต่ชาวต่างชาติ มันจะแบบเหมือนเป็นแหล่งช้อปปิ้งเรื่องเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากคือส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูป
อืม
มันก็ให้ feel พาหุรัดอยู่นะแต่ว่าอันนี้มันดูแบบดูใหม่
เยอะเยอะกว่า โทษนะคะ จริงๆแล้วค่ะชื่อตลาดประตูน้ำนะคะมันจะมีที่มาที่ไปอยู่เนาะคำว่าประตูน้ำอ่ะจริงๆแล้วตรงแถวเนี้ยมันเป็น เหมือนกับ เหมือนกับ เหมือนกับอะไรวะลืมหมด
คือเหมือน เอาก็คือประตูน้ำมันเป็นย่านที่ว่ามันมีมา100 ปีแล้วคือนานมากคือมันมีมากกว่าคือเหมือนตอนเนี้ยเราจะเห็นว่า มันอยู่ใจกลางกรุงเทพก็จริงอาจจะเพิ่งก่อตั้งไม่มันก่อตั้งมานานแล้วทุกคน
ใช่แล้วก็เหมือนเห็นแบบว่าเห็นว่า
ตั้งแต่แบบร.5
ตลาดประตูน้ำนะคะมันเป็นเหมือนสถานที่คมนาคมหลักเลยเนาะ เหมือนกับว่ามันจะเป็น ในอดีตนะคะมันจะเป็นทางเชื่อมระหว่างฝั่งธนฝั่งธนบุรีแล้วก็ฝั่งพระนครนะคะ แล้วก็ไอ ก็ตามชื่อเนาะคำว่าประตูน้ำมันก็เป็นที่กั้น ประตูที่กั้นน้ำนะคะในการที่แบบว่าคอยควบคุม ระดับน้ำของสมัยก่อนเพื่อให้แบบว่าเป็นการขนส่งแล้วก็ การเกษตรกรรมค่ะ
เพราะว่าคนสมัยก่อนเขาเดินทางด้วยวิธีเดินเดินน้ำอะเรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ สวยอ่ะ
แล้วมันจะมีวิธีมันคือเหมือนแถวเนี้ยมันจะมีการเปิดปิดของประตูที่ระบายน้ำอะ
ใช่
แต่ว่าแม่ค้าพ่อค้าที่เขารออยู่อะเขาก็จะแบบรอการเปิดปิดของประตูนี้ใช่ไหมในระหว่างนั้นอะเขาก็จะมีการค้าขายเกิดขึ้นมันก็เลยเกิดเป็นตลาด
ใช่ค่ะแล้วก็แบบว่ามันจะอยู่บริเวณคลอง สาม
สักอย่าง
สามเศษสามแสบอะไรสักอย่าง
แสนแสบ
แสนแสบเออใช่
สามแสบอื้อหือ
อยู่ที่คลองแสนแสบเนาะแต่ว่า ก็อยู่ในบริเวณสี่แยกประตูน้ำในปัจจุบันนี่แหละ
เหมือนโตอินอะโคตรโตอินอะ
เสื้อผ้าสวยมากเลยอะน่าซื้อหมดเลยอะ แต่ ไม่รู้
แต่ว่าเหมือนที่อ่านมาคือสมัยก่อนอะมันยังไม่ได้เป็นตลาดแฟชั่นมันเหมือนแบบเป็นตลาดสดธรรมดาที่ขายของทั่วไปอาหารอะไรเงี้ยแต่เหมือนพอมันเริ่มมีการพัฒนาเริ่มมีนายทุนเข้ามาสร้างมากขึ้นอะมันก็มีการเข้ามาของพวกของตลาดแฟชั่นมันก็เลยแบบว่ากลายเป็นตลาดแฟชั่นไปโดยสมบูรณ์ที่สวยมาก
ใช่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  ใช่แล้วของอะตอนนี้ก็คือมีให้เลือกซื้อเยอะมากๆเลยค่ะแบบมันไม่ใช่มีแค่แบบพวกเสื้อผ้าอย่างเดียวเนาะ
เดทสภาพตอนนี้ ได้อะไรบ้าง
ใช่ได้มา
ได้อะไรบ้าง
ก็ได้เป็นชุด น่ารักมาก
ใช่แล้วก็ได้คู่กับแพลวเหมือนกันเป็นชุดลูกไม้สีชมพู
ใช่ตอนนี้กำลังตามล่าหากระโปรงที่พวกชุดอยู่
งั้นเราไปหาลำโพงกันดีกว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ตอนนี้คือโดนถล่มไปแล้ว300ถ้วน
น่ารักอะ
น่ารักใช่ไหม
อุ๊ย <laughs>
อุ้ยอันน่ารักมากเลยอะคุณ แพลวแล้วคืออะไรอ่ะไอ้ที่เราผ่านไปแล้วตอนแรกอะ แพลว นี่แหละที่เราต้องการร้านแรกที่เราบอกแต่นี่คือน่ารักมาก เนี่ยเอียนเนี่ยอิซาวาโกะอะ รู้สึกยังไงบ้างกับการที่มาเจอร้านที่ถูกใจ
รู้สึกปลื้มปิติมากเลยอันเนี้ยสวยมากเลยอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย
แก
อันนี้ก็สวยอ่ะ
อยากได้ทุกคนเหมือนเก็บความรู้อีกนิดนึงหลังจากที่พวกเราช็อปกันหลายร้านใช่ไหม
เขาไม่รับเงินโอนส่วนมากจะรับเงินสดกัน
ไม่รับสแกนเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะมาก็
แนะนำให้กด
กด
เงินสดไว้ก่อน
เงินสดมาเลย
ตอนนี้เราออกจากตลาด
ประตูน้ำ
ประตูน้ำเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะไป BTS ชิดลมนะคะ เพื่อที่จะไปกันต่อที่
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์และถามว่ามันมีอะไร
เพราะว่า มันมีอะไรหรอ
อ่ะ
คือตรงแถวนั้นอะมันจะมีไอ้นี่อยู่อะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เหมือนประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่เราไปวันเนี้ยมันมีงานมหกรรมวิทย์ คือจะเป็นงานแบบโชว์เทคโนโลยีเหมือนนิทรรศการอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วก็เลยจะไปกัน แล้วคือตอนเนี้ยอยากให้ทุกคนดูว่าสภาพท้องฟ้าข้างหลังพวกเราคือครึ้มมาก
คือมาก มันคือมากคือเรารู้สึกว่ามีแววที่ฝนเราอะจะตกกัน
เนี่ยเราข้ามถนนตรงนี้ไหม
ได้
จบไปแล้วกับที่แรก
แล้วก็ ไปต่อที่สอง
หมดเงินไปมหาศาลคำนวณก่อน
ทำไมกันเราหมดไป300แล้วก็255 300บวก255
เฮ้ย300ทำไมเราหมดเท่ากัน
ใช่ ฮ่าฮ่าฮ่า
ขำให้ชีวิต
เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องลงกันเท่าไหร่นะตอนแรกอะ
ไม่เกิน300
เดี๋ยว คือตอนเนี้ยด้วยความที่มันเที่ยงแล้วเนาะก็เลยจะมาหาข้าวกินก่อน มันจะมีบิ๊กซีอยู่แถวนี้ แถวแบบ BTS อะอะไรเงี้ยก็คือเข้ามากินได้
มันคือห้างอะไรไม่รู้ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
บิ๊กซีบิ๊กซี
อ๋อมันคือ
อ๋อไม่ มันคือห้างอะไรไม่รู้แต่ตอนนี้เราอยู่ที่บิ๊กซีอะของในห้าง
เป็นห้างตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์
ใช่มันเป็นห้างตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์
จากกิจกรรม
พี่ไข่เอาแอบตอนนี้เราถึงงานมหกรรมไปแล้ว
มหกรรมวิทย์ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โผล่มาแล้วอยู่ๆจากโผล่จากชิดลมโผล่นี่เฉยเลย คนเยอะมากทุกคนแต่ว่ามันเป็นงานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาจัดถึงแค่วันที่ 17 สิงหานี้ ก็คือวันนี้เป็นวันเกือบสุดท้ายแล้ว
ระยะหนึ่งแล้วศิลปะมันจะหายไปชั่วคราว
ดู โผล่มา
ตอนนี้ เราก็เดินงาน มหกรรมวิทย์เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือแบบคือคนเยอะมาก แนะนำว่าถ้าจะมาแบบอยากให้มาเป็นโรงเรียนมากกว่าเพราะคิดว่ามันได้จะได้แบบทดลองอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะนะคะ
แล้วต่อไปเราก็จะ
ไปที่ตลาด
ไปย่านตลาดน้อย
ใช
แบบย่านชิคๆคนแบบชิลๆเท่ๆเขาเที่ยวกัน
่ ถ่ายรูปกันอะไรอย่างนี้ ซึ่งอยากจะบอกว่าตั้งแต่ทางเดินเข้ามาเห็นว่าศิลปะแบบ คือสวยมาก
นั่นแหละ
เป็นไม้ที่แกะงานละเอียดแบบละเอียดเลย
ก็วิธีไปตลาดน้อยก็คือเหมือนดูจากเน็ตมาคือให้ไปนั่ง MRT ลงสถานีหัวลำโพง
ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ MRT เอ๊ะตรงนู้นจำได้
แล้วเจอกันครับ เราต้องออกทางออกที่หนึ่ง
สถานที่ต่อไปที่เราจะพาทุกคนมารู้จักพร้อมๆกันกับพวกเราคือ ย่านตลาดน้อยค่ะ ย่านตลาดน้อยเป็นชุมชนเก่าแก่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สร้างมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เคยเป็นศูนย์กลางการค้าขายของคนจีนโพ้นทะเล ย่านนี้เนี่ยมีทั้งโกดังเก่า อาคาร สถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียน และบ้านไม้ดั้งเดิม ทุกวันนี้กลายเป็นย่านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม มีสตรีทอาร์ต คาเฟ่ และก็ยังคงเสน่ห์ความเป็นชุมชนจีนริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ พวกเราเดินออกจากสถานีหัวลำโพงทางออกที่ 1 เดินเลาะทางมาเรื่อยๆ ข้ามคลองพดุงกรุงเกษม เดินไปจนถึงซอยวานิช2เราก็จะเริ่มเจอสตรีทอาร์ต คาเฟ่ เดินมาอีกนิดหน่อยก็พบกับศาลเจ้าโจซื่อกงค่ะ ศาลเจ้าโจสื่อกง สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 โดยเศรษฐีชาวจีนฮกเกี้ยนที่เข้ามาพึ่งพิงพระบรมโพธิสมภารเพื่อเปิดโรงเผาถ่านริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนั้นเขานำเทพเจ้าที่นับถือมาจากเมืองจีน จึงได้ตั้งศาลเจ้าให้ท่านประทับ ภายในศาลเจ้าสร้างด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมสมัยราชวงศ์ชิง อาคารหลักศาลเจ้าโจวซือกง จะเปิดช่องหลังคาทั้งสองข้างให้เป็นพื้นที่โล่ง เพื่อให้แสงแดดส่องและลมเย็นเข้ามาในศาลเจ้า ประตูอาคารหลักมี 3 ประตู แตกต่างจากศาลเจ้าจีนแต้จิ๋วในพื้นที่เยาวราชทั่วไป
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึง DO ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือว่าเป็นการปิดทริปของเรา one day trip เนาะ
อืม
ก็
ซึ่ง ก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปทริปที่เราไปวันนี้กัน โดยเริ่มแรกเนี่ยเราสองคนเนี่ยเจอกันที่ดีโอที่นี่แหละ
ค่ะ
ตอนแล้วเราก็ไปประตูน้ำโดยวิธีการเรียกโบ ประตูน้ำเสร็จซึ่งประตูน้ำมันเป็นย่านของการช้อปปิ้งเรื่องเสื้อผ้าเรื่องแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เราก็เลยเสียตังค์ไปค่อนข้างเยอะค่ะไม่ใช่ค่อนข้างเยอะก็เยอะอยู่นะ
เกินงบด้วยซ้ำ
คือเกินงบไปซ้ำ
ตัง500แต่ซื้อ500ขึ้น แล้วก็หลังจากประตูน้ำเราไป
เราไปกินข้าวกันก่อน
ไปกินข้าว
ไปข้าวกันก่อนค่ะก็
คือเหมือนมันจะมีแบบสกายวอล์กอะให้เราเดินได้แล้วก็เลยเดินสกายวอล์กมาเรื่อยๆแล้วก็เดินผ่านเหมือนเป็นห้างที่หนึ่งก็เลยนั่งกินข้าวเป็นราเมงที่เราไปกินกัน
ใช่ ใช่แล้วจากนั้นเราก็เดินต่อไปที่ BTS
ชิดลม
ชิดลมไปต่อ อโศก
ชิดลมต่ออโศกอโศกก็จะไปต่อ MRT
ไปต่อ MRT เราจากนั้น MRT เราก็จะไปลงที่
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งมันมีงานมหกรรมวิทย์ที่เราไปดูกัน
ใช่
หลังจากศูนย์ประชุมเสร็จแล้วก็มาแถวตลาดน้อยก็คือนั่งจาก MRT ศูนย์ประชุมลงหัวลำโพง เท่าไหร่อ่ะประมาณ 17ป่ะ
อืมสี่ เอา 17ใช่ใช่ 17 ค่ะ
เดี๋ยว ใช่ 17 บาท ถ้ามาเดินตลาดน้อยตลาดน้อยอ่ะคือเหมือนเราไม่ได้เดินทั่วเราเดินแค่แบบเป็นบางโซนที่เราสามารถเดินได้แต่ว่าระหว่างทางเราก็จะเห็นแบบสถาปัตยกรรมหรือว่าอะไรแบบเป็น street art ที่แบบมันสวยมากเหมือนกันก็มีการเก็บรูปบางส่วนมาด้วย
ใช่ แล้วเราก็แบบมามีการไปไหว้ที่ศาลเจ้าบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ระหว่างทางเราก็เดินมาต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กตามทางมาเล็กแล้วก็มาแบบเยาวราช
เดินเดินผ่านทรงวาดมาซึ่งทรงวาดเป็น
ใช่
street แบบ street ที่แบบว่ามันดีมากคือคนเยอะมากคือทรงวาดแบบมีตั้งแต่ร้านคือเยอะมากทุกคน
อืม ใช่แต่ว่าเราไม่ได้เดินกันทั่วขนาดนั้นเพราะด้วยความที่แบบหนึ่งเลยนะก็คือฝนมันครึ้มมากคือฟ้ามันครึ้มแบบคล้ายๆฝนจะตกได้เลย ก็คือ
อืม
ดูจากเมฆตรงนี้ได้เลยว่าฟ้ามันค่อนข้างครึ้มมากๆนะคะก็เลยทำให้แบบว่าเราต้องอาจจะต้องรีบกลับก่อนแล้วก็แบตโทรศัพท์ของพวกเรานั้นใกล้หมดแล้วก็เลยทำให้ไม่สามารถแบบอัดคลิปได้ตลอดเวลาเนาะแล้วแบบเราก็พวกเราก็กลัวหลงกันด้วยก็เลยแบบยังไว้ก่อนดีกว่า อาจจะยังอะไรอย่างนี้
นั่นแหละก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดทริป อย่าง
เป็นทางการ
เป็นทาง เป็นทางการแล้วก็ปวดขาด้วยระหว่างนี้ก็ไปพักขาก่อน
อืม ใช่เพราะว่าพวกเราเดินทั้งวันเลยเรายังไม่ได้นั่งอะไรกันเลยนะคะนี่เป็นการนั่งครั้งแรกของพวกเรา จากที่เดินกันมาทั้งหมด
สำหรับวันนี้ก็
แค่นี้แล้วกันเนาะ <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบาย